เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
เอาเข้าก่อนแม่เข้าก่อนเลย
แม่ดูเหนื่อยนะแม่ดูเหนื่อยนะ
เจ๊เกลไปไหนเจ๊เกล
เดี๋ยววันพฤหัสแม่จะเหนื่อยกว่านี้นะวันพฤหัส
เกล
วันพฤหัส
ตรงนี้เลยใช่ไหมตรงนี้เลย
ไหนไหน
สวัสดีค่ะน้องเกล
บางไหมลูกเอาเอาได้ไหมได้ไหมเอา
เอาไหมเออ
ทีนี้
นิดเลย
บอกงานปิดเสียงได้ไหม
เอาเลยอย่าดมลุงออฟเองเอาเลยอ่ะถือไว้ถือไว้ได้ถือไว้ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาลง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 เออเออบังบังเออ
อ่ะบังน้องบังน้อง
บังบังบังเออ
จัดมาลูก
เดี๋ยวพี่เซฟเอาลงให้เดี๋ยวพี่เซฟเอาลงให้
เดี๋ยวลงให้ลูกอ่ะเอาพอแล้วลูกฝั่งหนูไม่ลงอะไรลูกไม่ฝั่งหนูไม่บังหนูลูก
อ่ะเดี๋ยวเซฟเอาขยับไม้ก่อนนะเดี๋ยวเซฟบัง
อ่ะ มาลุงออฟลุงออฟเอาลงให้ลูกอุ้ย
เอาลงให้ด้วย
ลุงออฟช่วยลุงออฟช่วย
ระวังหนีบมือ
น้องเกลช่วยจัดไมค์เหรอลูก
มาลุงออฟช่วยลุงออฟช่วยลูก
เดี๋ยวจะจัดไม้แล้วนะ
ช่วยจัดไม
เป็นไงล่ะลูก
ค์
อ่ะ
เกล
โอเค
บังหน้าโอเค
ได้ไหม
ไม่บังละค่ะ
อ่ะไม่บังแล้วลูกได้แล้วลูกโอเคลูก
เดี๋ยวพี่จะมาขอลงนิดนึงครับ
เก่งมาก
นี่ของใครอ่ะของแม่ของ
สักครู่นะ
เป็นห่วงอสมทมากเลย
เออเป็นห่วง
เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อ่ะ
อุ้ยแต่ละลงไม่ได้อ่ะ
อ่ะอ่ะน้อง ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอานะ
เกลช่วยจัดไมค์เหรอคะ
เดี๋ยวนี้เข้าไหมครับ
อ๋อ
เข้านิดนึงนะเอ
ยังยังยังโอเค
อโอเค ได้ไหมครับ
เรียบร้อยเซฟเดี๋ยวขอฟุตพี่นะ
ได้ได้ได้สิขอฟุตเออ
ไปแล้วนะ
ห้าสี่สามสองพี่ชมค่ะวันนี้
อ่ะไป
วันนี้ค่ะเปิดมาร่วมงานเปิดตัว
มาร่วมด้วยเนาะเปิด
Shima Park
ใช่ค่ะเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น เอ่อ Shima Park สาขาแรกในประเทศไทยแล้วก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะก็ไม่ต้องไปถึงที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะก็ มาเจอกันได้ที่นี่
พารากอ
ข้างในเป็น
ใช่ที่สยามพารา
น
ข้างในเป็นไงบ้างครับ
กอนค่ะ
ข้างในเออข้างใน
ข้าง
ข้างในเป็น
เป็นไงบ้าง
ในก็เป็นแบบโอ้ยโลกของเด็กอะค่ะก็เป็นของแบบว่าปุ๊กปิ๊กตะมุกตะมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็ชอบแม่ก็ชอบค่ะค่ะ
อ่า
เห็นว่ามีทั้งของเด็กของผู้ใหญ่มีของใช้ในบ้านมีครบ
อย่าง
ใช่ค่ะก็จะมี
เลยใช่ไหมคะ
นั่นแหละค่ะของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ character หลักๆก็จะเป็นเจ้ากระต่ายชิมะเนี่ยค่ะ
อ่าแล้วคุณลูกสาวเป็นไงคะเมื่อกี้เดินช็อปมีหยิบชิ้นไหนเป็นพิเศษบ้างไหม
หยิบแหลกค่ะหยิบแหลกค่ะพอดีว่าคุณลูกค้าให้แบงค์ยี่สิบมาปึกหนึ่งค่ะเขาก็แบบจับจับจ่ายใช่ค่ะ
หยิบแหละ <laughs> อ๋อ ช็อปกระจายเลย อืมน้องเกลเมื่อกี้ช็อปหมดไปเท่าไหร่ลูก
<chuckles>
เล่นอะไรอยู่
กินกินน้ำอยู่
กินอยู่เอา
อยู่อ่า
แป๊บนึงนะคะ
เติมพลังก่อนเติมพลัง
ที่นี่แม่ดูแล้วน่าจะ ครอบครัวพามาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆแล้วก็ในในในโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเหมาะสำหรับครอบครัวอยู่แล้วค่ะก็ใครที่มีโอกาสได้แวะขึ้นมาที่ชั้นห้าก็อย่าลืมมาแวะที่ Shima Park ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างที่แบบมาเปิดในไทยสาขาแรกเลย
ก็เนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกค่ะก็ดีใจค่ะที่เป็นเอ่อประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะแล้วก็อยากจะให้มากันเพราะว่าข้างในก็ตกแต่งไม่เหมือนที่ญี่ปุ่นนะเพราะว่าสาขานี้เนี่ยธีมเขาก็จะเป็นธีมอวกาศเพราะว่ากระต่ายมาจากดวงจันทร์นี่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้กระต่ายก็เป็นสัญลักษณ์ของแบบเอ่อความโชคดีด้วยอะไรด้วย
อืม
เพราะว่าเห็นว่าทางร้านแบบทำให้เป็นจุดเช็คอินได้ด้วยเป็นแลนด์มาร์คได้เลยมาถ่ายรูปมาช้อป่ปิ้งมาได้ทุกอย่าง
ใช ใช่เมื่อกี้นี้ก็เข้าไปถ่ายรูปมาค่ะก็มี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 จุดแล้วก็มีตัว figure ของน้องชิมะเนี่ยค่ะให้ถ่ายรูปตามที่ต่างๆข้างในน่ารักหมดเลยแม้แต่แบบห้องลองเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักค่ะ
<laughs> ไปไปไหนลูก ใจงาม ไปไหนคะ อ่าอ่าอ่า อ่าแม่ชมฝากค่ะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับ Shima Park นะคะที่สยามพารากอนชั้นห้านะคะก็เอ่อวันหยุดนะคะก็มาใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวก็แวะมาได้เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ
อ่าอ่าอีกเรื่องน้ำท่วม
อ่าเรื่องน้ำท่วมนิดนึงค่ะพี่ชมเห็นบริจาค
บริจ
ไปล้าน
น้ำท่วมด้วย
าค
หนึ่งช่วย
อ๋อจ้า
เป็นไงบ้าง
ผ่าน องค์กรทำดีใช่ไหมคะ
จากภาพข่าวที่พี่ชมเห็นอะไร
ก็ชมว่าก็เหมือนทุกคนแหละที่แบบว่าเหมือนเรา นอนเสพข่าวอะเนาะ <laughs> แล้วก็
อืม
แล้วก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเออมันเราทำอะไรไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันไม่รู้จะช่วยยังไงอืมค่ะ
จากภาพที่ได้เห็นพี่ชมติดตามอย่างต่อเนื่องยังไงบ้างคะตั้งตั้งแต่นั้น
ก็ติดตามประมาณหนึ่งอะนะ
อืม
และชมเชื่อว่าก็เป็นหลายๆคนเหมือนกันหลายๆคนก็คือว่ามันจะติดตามเราจนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันต้องพักเสพ
อืม อืม อืม
เออเพราะว่ามัน มันหดหู่เหมือนกันเนาะแล้วมันก็แบบหนักยิ่งช่วงแบบสองสัปมันจะมีช่วงวันที่มันแบบพีคๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออค่ะ
อืม อืม หลายคนเปรียบว่าเป็นแบบมหันตภัยหรือว่าเป็นสึนามิสองเลยพี่ชมเห็นด้วยไหม
ก็เนาะก็มันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติอะเนาะค่ะก็
อืม
ก็ธรรมชาติยิ่งใหญ่ที่สุด
อืม
อย่างอย่างตอนที่เราบริจาค
อืม
ไปกับแม่บุ๋มเนาะล้านหนึ่งอะค่ะตอนนั้นตอนเรามีฝากกำลังใจอะไรผ่านแม่บุ๋มไปไหมเพราะว่าลงพื้นที่ตลอด
ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเยอะอะค่ะก็ เออ ก็ถามว่าเอาจริงๆคือขาดเหลืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมี
อืม
เพราะว่าเหมือนเรารับรับฟังข่าวหลายช่องทางเราก็จะ เหมือนเราอะอยากจะให้ความช่วยเหลือของเราอะมันเป็นอะไรที่มันแบบไปแก้ไขปัญหาได้ได้ตรงจุด
ปัญหา
ค่ะ
อืม
อืม
เนาะใช่ไหมเหมือนแบบว่าเรา
นึกออกค่ะนึกออก
เรา ทำบุญอย่างเงี้ยเราก็อยากจะรู้ว่าสมมติเราทำกับวัดอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้นะไปสร้างวัดสร้าง
ค่ะ
อ่า
ศาลาสร้างโบสถ์สร้างหลังคาสร้างแบบอะไรอย่างเงี้ยเออก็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 ถามแกว่าแบบเออตอนเนี้ยอะไรที่มันเออที่มันขาดเหลืออะไรอะพูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็ก็สำหรับสำหรับอาสาก็คงเป็นเรื่องของน้ำมันแล้วก็เรื่องพาหนะอะไรอย่างเงี้ย
ขาดเหลือ
อ๋อเชื้อเพลิงใช่ไหมคะอืม
ค่ะเออ ใช่
แต่ในช่วงฟื้นฟูเนี้ยคือน่าจะหนักกว่า
ใช่ก็เชิงคุณก็ก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คือจริงๆคนไทยก็ช่วยช่วยเหลือกันเยอะอะไรเงี้ยเราก็ติดตามอยู่ว่าว่า ว่าเออความช่วยเหลือมันไป
ถึงไหน
ไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณวันชมว่าวันที่มันพีคพีคเลยอะที่เรารู้สึกว่าทุกคนน่าจะมีความรู้สึกร่วมกันอะก็คือน่าจะเป็นวันที่เรารู้ว่ามันมีคนติดอยู่ข้างในอะเนาะแล้วก็แบบคน
อืม
คนรอที่จะออกมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออมันก็มันก็มีหลายภาคส่วนอะเนาะมีทั้งมีทั้งคนที่ทำเรื่องของถุงยังชีพเรื่องของ อาหารแล้วคือความช่วยเหลือมันก็แบบหลั่งไหลเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกเรานะตอนนั้นน่ะเราสำหรับชมอะนะชมอยากโฟกัสว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของ การที่แบบได้เอาคนเออได้เออ
ออกมา
อพยพคนใช่ไหมคะอืม
ได้เขาออกมาเพราะเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันแบบมันแบบไอ้มันกระทบ
มัน
สะเทือน
กับใจเรา
ใช่
อืม
ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะ
อา
เออ
เราเป็นห่วงชีวิตเขาด้วยใช่ไหมคะถ้าติดในนั้นนานหลายๆอย่าง
ก็เหมือนชมว่าเหมือนทุกคนน่ะดูแล้วมันเกิดความรู้สึกร่วมอะเนาะเออมันเหมือนเรามันเหมือนเราดูหนังอะแต่นี่มันคือชีวิตจริงอะเออ
บางคนน้ำตาร่วงเลยอย่างเงี้ยเรามีแบบซึมๆบ้างไหมเวลาดูข่าวแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
ก็เนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยว่าแบบเหมือน ดูแล้วก็ มันต้องเหมือนกับต้องหยุดดูต้องพัก
ต้องฟังอืม
อืม
ต้องวางโทรศัพท์บ้าง
อืมอืม
อืมค่ะ
อืม
แปลว่า
เหมือนบางทีเราก็หยิบโทรศัพท์มาเราไม่ได้ตั้งใจจะเสพข่าวแต่แบบมัน
มันขึ้นมา
เออมันก็ขึ้นมาให้เห็นตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะฮะแต่หลายคนก็ชื่นชมพี่ชมว่าแบบทุกวิกฤตอะไรพี่ชมก็จะแบบยื่นมือช่วยอยู่ตลอด
อย่างคุณน็อต ใช่ชมช่วยตลอด
คือชมว่ามันก็ เราทำอย่างอื่นไม่ได้อะ
อา
เออเราทำอย่างอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยก็คุยกับพี่บุ๋มพี่บุ๋มบอกว่าไม่ต้องอย่างก่อนอย่างอื่นเลยไม่ต้องลงพื้นที่อ๋อไม่ไม่ได้กะจะลงอยู่แล้วพี่
อืม เออ
<laughs> คือเรารู้ว่าเราก็มีครอบครัวมีภาระมีพันธะอะไรอย่างเงี้ยของเราอะเนาะก็ก็คืออยากจะ
อืม
support คนที่เขาเสียสละอะเนาะที่เขาเพราะว่าพี่บุ๋มเองก็มีครอบครัวเหมือนกันมีอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการ
อืม
support เขาอะไรเงี้ยก็บอกอ๋อแม่ไม่ลง <laughs> ไม่ลงแต่ว่าเออขาดเหลืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้
คือเราก็ช่วยในช่วยที่เราช่วย่ได้
ใช ใช่
อย่างคุณน็อตก็ช่วยเรื่องหลอดไฟใช่ไหมเห็นคุณน็อตกับคุณย่า
ก็เหมือนอันนี้เหมือนเขามีเหมือนติดต่อมาพอดีเหมือนแบบว่ามีมีแจ้งความจำนงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนรู้จักรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ทำไปอะไรเงี้ยเออ
เพราะว่าหลอดไฟก็คือตอนนี้ก็คือจำเป็นเหมือนกันในการฟื้นฟูหลังจากนี้ไฟฟ้าต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณย่าคุณน็อตก็คือร่วมด้วยตลอดใช่ไหมคะคุณสามี
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ ก็เหมือนกันก็จะเหมือนกันก็ช่วยประสานกับกับที่โรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็เอ่อครอบครัวก็คือทำประมาณนี้คือทาง อย่างทางเลเซอร์ก็เป็นของพี่สาวคุณน็อตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าทางของคุณน็อตก็เป็นก็จะเป็น
ค่ะ
อืม
พวกสายไฟพวกนี้ก็บางทีเอ่อ คุณย่าจะรู้จักคนเยอะใช่ไหมคะ
อา
อืม
ก็บางทีก็จะเหมือนก็เป็นสะพานบุญมา
ค่ะ
มาบอกอะไรอย่างเงี้ย
พอได้เห็นน้ำท่วมที่มันลดลงแล้วค่ะในพื้นที่หาดใหญ่เรารู้สึกสบายใจแค่ไหนครับพี่
เอ่อหลังจากนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็เยียวยาเนาะก็เอ่อ
อืมอืม
เอาเป็นว่ามันส่วนที่ช่วงที่มันพีคที่สุดอะมันก็มันก็เออมันก็ผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออแต่ว่าก็ก็ยังเห็นใจว่าเอ่อ ทุกคนที่ได้รับผลกระทบก็ยังต้อง
อืม
ยังต้องไปต่อนะ
อืม
เออเออคือโอเคชีวิตที่เหลืออยู่แต่ว่ามันก็มีความสูญเสียแหละแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่แบบมันต้องไปต่ออะมันก็
อืม อืม
ก็หนักหนาพอสมควร
อืม อยากจะให้
เพราะหลายคนก็บอกว่าชีวิตหลังฟื้นฟูก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเราอยากส่งกำลังใจอะไรให้กับทุกๆคนที่ประสบอุทกภัยครั้ง
อืม
ก็
นี้บ้าง
แหมให้กำลังใจไม่เก่งเลยอะ <laughs> ก็ เราเป็นว่าเราในฐานะคนที่เสพข่าวอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเรายังรู้สึกหนักอึ้งเลยถึงแม้ว่าเราเรารู้ว่าเราอ่ะไม่มีวันเข้าใจเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีวัน เข้าใจหรอกแบบ
อืม
ถ้าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆแต่เอาเป็นว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเรายังรู้สึกแบบว่าหนักอ่ะ
อืม
อืม
มันมันแบบว่าหนักมันหน่วงอยู่ในใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เข้าเข้าใจได้ว่าความรู้สึกของคนที่สูญเสียหรือว่าคนที่เผชิญอยู่จริงๆมันก็คงแบบ ยิ่งกว่าเราไม่รู้กี่เท่าค่ะก็ก็
อ่า
ก็เป็นเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่ะเรื่องของดาราสาว
ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีเนาะ
ค่ะ
ขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีหลังจาก
ใช่ก็เอาจริงๆประเทศไทยเราก็แบบเหมือนเจอวิกฤต
หลายครั้ง
หลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เวลาไม่มีอะไรเราก็เออมีตีกันเองบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
เวลามีวิกฤตเราก็ช่วยกันเองเนาะ
เออ ใช่แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะมีเรื่องของเรื่องของน้ำใจเรื่องของแบบ
ความช่วยเหลือ
พลังของคนไทยอะไรเงี้ยที่แบบว่าให้เห็นกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อ่ะเรื่องเรื่องเสื้อเจ๊เกล
กับ
เรื่อง
ชุดเจ๊เก
กับ
เสื้อ
ลเสื้อ
เป็น
สาว
เจ๊เกลเขาค่ะถล่ม
ยังไงบ้างคะคอลเลคชัน
เซฟ
ทลายมากจากออเดอร์
เสื้อเสื้อเสื้อคุณเกลแล้วเสื้อน้องเกลแล้ว
ความตั้งมายัง
เสื้อคุณเกล
เสื้อเรา
ไงคะตอนแรก
แล้วเสื้อ
แล้ว
เราตั้งใจ
คุณเกลแล้ว
เสื้อเกล
ทำ
ที่ลุงออฟซื้อไปไง
เอาจริงๆเนี้ยเป็นไอเดียของคุณพ่อเขาอะค่ะชมเอาจริงๆชมอะไม่ได้ ไม่ได้ยุ่งมากเลยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าอันนี้คือเขาทำกับกับเอ่อร้านกาแฟคุณพ่อ
อ่า
อ่า
ที่ ใช่ ค่ะ
แต่คนไปต่อแถวเช้ามืดเลยนะ
เป็น
เออไปต่อ
พี่ชมซึ่ง
ปรากฏการณ์
แถวไปแบบ
กดไม่ทันออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ ค่ะขอบคุณมาก
คิดว่าการตอบรับจะดีขนาดนี้ไหมครับพี่ชม
เออ ตอนแรก
เอ อ ก็ ไม่ไม่ไม่ได้กล้าคิดอะไรมากก็เลยไม่ได้ทำเยอะ
อ่า
ค่ะก็เลยไม่ได้ทำเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เออก็ พอเข้าใจว่ามีราคาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออก็แต่ว่าคือ
เออ
แกอธิบายว่าทุนมาแพงจริงๆเออทุนมาแพงจริงๆแล้วก็ทำยากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนสกรีนเขาต้องแบบเหมือน
อ่า เออ
ทั้งตัวเนาะเยอะ
สกรีนทีละตัวใช่มันไม่ได้แบบเป็นงานแบบ
เออ
ที่แบบว่าทำใช
ทำบล็อกเดียว
่
แต่เป็นเซตใช่ไหมคะชมเป็นเซตใช่ไหมในนั้นน่ะในราคา
ใช่
เป็นเซตบล็อก
นั้น
เออก็จะมีตัวกล่องแล้วมีเสื้อแล้วก็มีของที่ระลึกอีกเนี่ยแหละมีสติกเกอร์มีมีเอ่อพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ค่ะเออ
จะมีออกมาอีก
มีกี่ลายอะคะตอนนี้ที่ทำออกมามีกี่ลาย
มีสี่ลาย
สี่ลาย
อ่
ค่ะ
ที่บอกว่ามีจำกัดมีกี่ชุดคะพี่ชมที่ทำออก
า
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
มา อืม
แต่ซื้อ
ค่ะแต่ว่า
อืมมีอีกไหมจะมี
แต่ว่าหมดแล้ว
โซ
มีอีก
อีกไหมคะ
เอาไหมโซเอา
ไหม
เออโซเอาแต่ว่า เออ จะทำเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องรอติดตาม
เออ
ก็คงต้องติดตามทางช่องทางเขาเพราะแกตัดสินใจอยู่ว่า
อ่าฮะ
อืม
ว่าจะทำเพิ่มดีไหมถ้าทำเพิ่มต้อง demand ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออเพราะว่าก็ คงไม่อยากให้เหลือเนาะ
อ่าฮะแต่น่าจะหมดค่ะพี่ชมเพราะหลายๆคนแบบเอ็นดูน้อง
จริง ยังไม่มีใครได้
โอ้อยากกินจังเลยลุงอ๊อฟอยากกินจังเลย
เพราะหลายๆคนก็แซวว่า นี่เขาดังระดับแบบไอ้นี่เลย
เปรี้ยวๆ
ระดับนี้แล้วนะ global นะคะ
นะถึงทำเสื้อได้เพราะถ้าไม่ดังจริงทำแบบนี้ไม่ได้นะเสื้อ
ใช่ไหมคะ
global global
เรื่องเจ๊เกล
เสื้อสวยไหมเสื้อน้องเกลสวยไหมลูก
เสื้อน้องเกลสวยไหมคะ
เสื้อน้องเกลสวยไหมครับเห็นไหมเห็นเสื้อน้องเกลยัง
อันนี้มันเปรี้ยวไหมคะน้อง
พี่
ค่ะ
เสื้อสวยไหมบอกก่อนเดี๋ยวบอก
เสื้อน้องเกลสวยไหมคะ
เสื้อสวยไหม เสื้อสวยไหมขายของหน่อย
<laughs>
สวยไหมสวยไหมคะสว
สว
ย
ย
คุณพ่อเขาส่วนหนึ่งอยากทำเป็นเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นที่ระลึกอะไรอย่างนี้ด้วยเปล่าให้ลูกสาว
ก็ไม่รู้แกนึกคึมอะไรของแกเหมือนกันนะคะก็ อาจจะเป็นเพราะว่า ชอบใส่เสื้อวงกัน
อ๋อ
อ่าคือจริงๆคุณแม่เป็นเป็นชอบใส่เสื้อวงแล้วก็
อ่า
เก็บเสื้อวงส่วนพ่อเนี่ยชอบขโมยเสื้อแม่ไปใส่
อ่า
ก็มีความชอบแหละแต่ว่า ไม่ค่อยซื้อ
อ๋อ
ใจไม่ถึงแม่ใจถึง
ก็เลยทำของคุณลูกเลย
เออก็เลยทำเป็นลักษณะแต่ว่า
ของลูก แต่รูปแต่รูปรูปหน้าใบหน้าแล้วใครเป็นคนเลือกฮะแต่ละรูป
เขาเลือกกันเองอะค่ะเขาเลือกกันเองก็แต่ว่าก็ต้องเป็นรูปที่เหมือนพวกเราถ่ายกันเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็กลัวจะมีปัญหาทีหลังว่าเอ้ยเป็นรูป
ลิขสิทธิ์เหรอ
เออเป็นรูปคนอื่นถ่ายแต่ว่าเป็นรูปลูกเรานะแต่ว่าไม่กล้าใช้รูปที่คนอื่นถ่าย
นั่นน่ะเนาะ
อะไรเงี้ยค่ะ
เราเราเน้น feel แบบไหนอะคะน่ารักสดใสหรือว่าแบบยังไง
ใช่ก็เป็นน่ารักสดใสแล้วก็เหมือนข้างหลังปกติถ้าเป็นเสื้อวงก็จะเป็นพวก line up เพลงเวลาที่เขาเล่นคอนเสิร์ตแต่นี่ก็จะเป็นเมนูกาแฟในร้านเขา
ของ
เมนูเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
เออเป็นการโปรโมทเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาทำกับ
เป็นร้านกาแฟ
ร้านของคุณพ่อใช่
จะมีโอกาสเป็นของพี่สายฟ้าพายุไหมคะ
ก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะก็ก็คิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออเอาแบบสามพี่น้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
สองคนนั้นเขาก็อยากได้
อ่า
อืม
เพราะว่าตอนนี้หล่อแล้วด้วยโตแบบ
แล้วของแม่ชมจะมีไหมแม่
อะไรนะคะ
ของแม่ชมมี
ดูเป็น คือพี่ชม
โอ้ยเกิน
พวกหนูรอ เอฟ อยู่ค่ะ
พวกหนูรอ
เอฟเลย เพื่อคุณแม่ไงคุณแม่
โอ้ยเลยเหรอ
เจอแม่หน่อย
เออ
ไม่ละค่ะไม่ละไม่เป็นไรค่ะ
มีโอกาสไหม
ไม่
จะได้
แม่บอกไม่เป็นไร
เป็นไร
จะได้ซื้อมาใส่คู่กับเสื้อเจ๊เขา
ค่ะ
เออ
ไง
พี่ชมค่ะทั้ง
แต่
เอ้ย
ตอน
งั้นฝากแสดงความยินดีกับคนที่ได้ไปหน่อยค่ะได้ไป
อ๋อค่ะก็
เพราะตอนนี้หมดไปแล้ว
เออ
ใช่ก็แสดงความยินดีค่ะทั้งกับคนที่กดได้ออนไลน์เออแล้วก็คนที่มาต่อแถวแล้วก็ได้ไปค่ะก็ยินดีด้วยทุกๆคนค่ะก็ใส่แล้วก็
ค่ะ
ถ่ายรูปอวดหน่อยค่ะ
อวดด้วยนะเออถ่ายรูปอวดด้วย
อันนี้เวลาเขาเดินไปไหนมาไหนเห็นคนใส่เสื้อรูปเขาเขาเป็นยังไงบ้าง react เขาเป็นยังไงบ้างเขาตกใจไหม
ก็เหมือนไม่ได้ตกใจนะไม่ยังยังคือ คนก็เพิ่งจะได้เสื้อได้แหละแล้วส่วนมากก็คือปกติเวลาอยู่ในยิมเอ่ออยู่อยู่ที่อยู่ที่คิวบิกอย่างเงี้ยค่ะใช่ พวก staff อะไรเงี้ยก็จะใส่กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะจะเห็น ค่ะ
เดินไปไหนมีแต่เจ๊เกลเต็มไปหมดเลย โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคคร
จ้ะ
โอัเคขอบคุณนะค
บ
โอเคค่ะพี่ชม
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเก็บมัน
เดี๋ยวเก็บ
เออใช่
อีกนะคะ
ไว้มาทำ